สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel กลับมาอีกครั้งกับช่วงไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ครับ
ฮะก็อยากทำอ่ะ
เอ
ก็เลยท
เออ แม้ว่าจะปล่อยมานาน
อ
ำ ใช
แล้ว
่
ซึ่งมันคือเพลงอะไรคะทุกคน
แค่เธอเท่านั้น
แค่เธอเท่านั้น
แค
No one else
่โยธากับ
กัน
กัน
เออ เพลงประกอบซีรีส์เรื่องสายรหัสเทวดา
สายรหัสเทวดาวิศวกันโยธาจ้าก็คือ
เย้
เพิร์ธกับซานต้า
เฮ้ย
นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะหวานขนาดไหน
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูนะครับผมก็อย่าลืมกด
กดไล
กดไลค์กด
ไลค์กด
ค์กด
แชร์กด
แชร์กด
แชร์กด subscribe
subscribe
subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist exclusive for member จ้าแล้วยังมีปุ่ม
Playlist Exclusive for Member จ้า
Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
Super Thanks นะคะ
ครับผม
ไปดูกันเลยจ้า
แค่บีเกิลเท่านั้น
เป็นเธอ
เธอคนเดียวที่เขา
คนเดียวที่
โหหล่อมาก
อุ้ยหล่อมาก
เป็นเธอ
ไม่หล่อ
คนเดียวที่เข้ามาแล้วทำให้ฉันได้รู้ใจ
ว่ารักมันคือ
อุ้ยหล่อมาก
อยากให้เธออยู่
น้องไก่ก็หล่อ
ไป
มึงน่ารักมากโอ๊ยคันหัว
น้องตาก็หล่อ
แค่เธอ
เหยินเลยอ่ะ
ไม่ใช่ใคร
หัว
อีกแล้วกับ
หล่อมากใส่เชิ้ตอย่างนี้โอ้โห
โอ๊ยมึงน่ารักมากโอ๊ยพอแล้ว
ที่ไม่เห็น
คุณครู เนี่ยเห็นว่าผู้ชายเชิ้ตขาวใส่นาฬิกาข้อมือ
กาศน้อยลงทุกๆครั้งเพราะฉัน
มันใช่
เริ่มปิดใจ
ยิ้มน่ารักมาก
สักครั้งหนึ่ง ที่ทำให้เธอนั้นยอมแต่ใจและเห็นว่ารักแท้ มันมีอยู่จริงรักที่เธอยังมีอิงคนนั้นคือฉันเองเธอใช่ไหม เป็นเธอเธอคนเดียวที่เข้ามาให้ฉันได้รัก
หัวไฟหัวไฟ
เธอคนเดียวที่เข้ามาแล้วทำให้ฉันได้รู้จัก
ฮะ
ว่ารักมันคืออะไร
อุ๊ย
โอ้โห หล่อทุกวันมั้ง
ข้างๆเธอไม่ต้องเหงาเป็นเธอทุกเรื่องราวต่อจากนี้จะทำให้เธอ
ร้องเพลงพิเศษ
ใจว่ารักมันคืออะไร อยากให้เธออยู่ตลอดไป แค่เธอเท่านั้นไม่ใช่ ใคร
โอ้ย
หล่อทุกชุดเลยอ่ะ
โอ้ยแมวมาก
ที่นี่คือเรื่องจริงรักครั้งนี้ที่เกิดขึ้นอยากขอให้เป็นครั้งสุดท้า เธอคนเดียวที่เข้ามาให้ฉันได้รัก เธอคนเดียวที่เข้ามาแล้วทำให้ฉันได้รู้จักว่ารักมันคืออะไร อยากให้เธออยู่ตลอดไป
โอ้ยพอนิ้วน่ารัก เย้
จากนี้จะมีฉันอยู่ข้างๆเธอไม่ต้องเหงาเป็นเธอทุก
มึงเขินอ่ะ
ต่อจากนี้จะทำให้เธอมั่นใจว่ารักมันคืออะไร
น่ารัก
อยากให้เธออยู่ตลอดไป แค่เธอเท่านั้นไม่ใช่ใคร
กลับบ้านเราทุกวันเลย
จริงเหรอมาหล่อทุกวัน
โอ้ย
โอ้ย
แค่เธอเท่านั้นไม่ใช่
อยู่ใน playlist หรือยัง
อยู่แล้วค่ะ อยู่ตั้งนานแล้วค่ะ
เฮ้ยน่ารักม
น่ารัก
โอ้
าก
อ่ะโอ้ยจบไปแล้ว
ยคิดถึงอ่ะ เป็นเธอเท่านั้นไม่ใช่ใคร ไม่อยากให้จบเลย
น่ารักมาก
น่ารักมา ก จริงๆคือเป็น MV ที่แบบไม่ต้องมีอะไรมากมายคือแบบเห็นเขาสองคนแล้วก็ดูเขารัก
มีเขาสองคน
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกลับมาบ้านทุกวันก็เจอแต่เธอ
กันเหมือนกัน จริง จริง
เป็นเธอเท่านั้นไม่ใช่ใคร
ใช่ก็แค่เธอเท่านั้นแหละเกิดมาให้ฉันได้รักเนี่ยโอ๊ะปวดหัวเลย
จริง
มันฟินอ่ะ
เฮ้
มันฟิน
เคมีแบบ
อ
มันฟิน
จริง
ประหลอดแตกปะ
คือเปิดมาก็เหยินเลยอะ
ประหลอดแตกปะ
ประหลอดแตก
หล่อมาก
แล้วเพิร์ลหล่ออะไรขนาดนั้นนะ
หล่อหล่อจริงคือแบบไม่ได้อะไรเยอะเลยนะใส่ชุดอะไรแบบไม่ได้เยอะเลยอะแต่แบบ
เขาเข้าสีดำมากเลย
ดีมากดีมากจริง
เชิ้ตขาวทั้งคู่เลยอ่ะ
มีเชิ้ตขาวก็คือดีมาก ทุกคนคือแบบเออเขาสองคนคือมีเคมีที่เข้ากันมากจริงๆเนาะ
จริง
มาก
คือแบบแค่เห็นก็คือเขินแล้วอะเออแบบไม่ต้องยังไม่ต้องแบบ
เขินแล้ว
react อะไรต่อกันมากมายอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบจักจี้
จริง
หัวใจมาก
เออน่ารักอะ
จักจี้ไหมคะจักจี้ไหมคะเจออย่างเงี้ยจักจี้ไหมคะ
จะกระจี้ไหมคะ จี้ไหมคะจะจี้ดี
จักจี้ ดีอะทุกคน
นอนแล้วเพลงเพราะมากเลยอ่ะ
จริงจริง
ความหมายดีมาก
ขอบคุณ
มัน
จริง
เหมาะกับเขาสองคนดีนะหมายถึงว่า
เหมาะกับโยธากับกันเนาะ
เออเป็นโยธากับกันนะเป็นเพลงที่แบบเหมาะกับเขาทั้งสองคน
เป็นเพลง สำหรับทั้งสองคน
จริงแบบมันคือเขาเข้ามาแบบเติมเต็มซึ่งกันและกันเนาะแบบทำให้เขาก้าวข้ามผ่านเรื่องใน
ใช
เลย่
ใจปมอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งสองคนเนาะ
เออแล้วมันก็คือแค่เธอเท่านั้นแหละอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แค่เธอทันไม่ใช่ใครเลยตรง
ใช่ทุกคนเนี่ยความ
อืม
ๆโอ้ย
หมายมันเพลงสื่อมาสุดๆฟิน
จริง
ฟินจริง
เหยิน
เหยินมากเลยอ่ะ
เนี่ยแล้วจบแหละ
ขอบคุณที่มาเป็นโยธากับกันนะคะ
ใช่
เนาะ
คิดถึงแน่นอนเลยอ่ะ
จริง
เนาะ
คิดถึงแล้วอ่ะ
ก็
แต่ยังไงเขาก็ยังกลับมาแน่นอน
คิดถึงแล้ว
ใช
เออและเราก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนอย่างแน่นอนนะ
่
ใช่นะคะทุก
คะ
ฝากรอติดตามด้วย
คน
ใช
ใช่
นะจ๊ะ
่
นะครับผม
จริง
และเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจากวันนี้พวกเราทั้ง 3 คนลาไปก่อนครับผม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ย